ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Blox Fruits นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนผลช้างขอผลช้างมานะครับเนาะอยากให้พี่แจกผลช้างพี่ขอผลช้างหน่อยพี่ขอนั่นขอนี่หน่อยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือจะมาแจกผลช้างนะครับเนาะและเป็นผลช้างถาวรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลช้างถาวรนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 49,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลช้างถาวรนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองนะครับถ้าคนไหนอยากได้ผลช้างถาวรนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับผลช้างแบบฟรีๆและถาวรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับพี่ก็จะทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับและวันนี้หลายสุ่มไก่ตัน1บาท vs สุ่มไก่ตันโมจิตื่น5บาท vs สุ่มไก่ตันเผาวี40บาทแบบไหนจะคุ้มกว่ากัน สุ่มแบบที่1เลย เกลือนะครับทุกคนโอ้โหมาสุ่มแบบ5บาทสุ่มเลยนะครับเนาะได้เกลืออีกแล้วนะครับมาสุ่มแบบ10บาทดีกว่านะครับได้แล้วนะครับก็คือเข้าเกมมีเผ่า V4 จริง ๆ ด้วยนะครับอันนี้คุ้มสุดละครั้งละ10บาทเองร้านดีซี่นะครับเนาะร้านคนดังจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อย มีไก่ตันทุกแบบทุกราคารับฟาร์มทุกอย่างในเกมทำเผ่า V4 ทำดาบหมัดต่างๆ และมีกด game pass สุดคุ้มเติม Robux มีรับประกัน ใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับทุกคนคนขอมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่แจกผลช้างบ้างอยากให้พี่แจกนู่นอยากให้พี่แจกนี่บ้างนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกเหมือนกันนะครับเนาะแต่ก็เป็นทางด้านของผลช้างนะครับเนาะและจะมาแจกรหัสแบบฟรีๆด้วยนะครับรหัสที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็เป็นตัวที่พี่เดินอยู่ตอนนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสนี้นะครับเนาะพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับและจะแจกคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือคลิปนี้มีคนดูเท่าไหร่ก็แจกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะไม่เกี่ยวคนดูเลยนะครับมีคนดู 1,000 2,000 3,000 ก็แจกทั้งหมดเลยนะครับเนาะขึ้นอยู่กับว่าจะโดนใครเท่านั้นเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนเข้ามาแล้วยังไม่คอมเมนต์นะครับเนาะก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นรหัสที่พี่แบบว่าจะแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลช้างแบบฟรีๆหรือว่ารหัสตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ารหัสตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนเห็นนะครับตอนนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับมีผลช้างติดตัวมาแน่นอนนะครับแล้วก็ หมัดครบนะครับเนาะก็คือหมัดครบทุกหมัดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ครับเนาะและผลช้างก็ครบทุก skill นะครับที่แบบว่าพี่จะแจกวันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลช้างนะครับที่แบบว่าพี่จะแจกให้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ได้แจกแค่ผลช้างนะครับเนาะจะแจกให้ทั้งรหัสนี้เลยนะครับเนาะอยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการสุ่มแล้วก็แจกให้เลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าคอมเมนต์ไหนโดนใจเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับโอ้โหมีคนมาหาเรื่องพี่นะครับทุกคนก็สักหน่อยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผลช้างมีข้อดียังไงนะครับเนาะหนึ่งเลยมันอึดนะครับสองเลยมันลงน้ำได้นะครับเนาะสามเลย damage มันโคตรแรงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของทักษะนะครับเนาะแต่ก็ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับก็คือข้อเสียนะครับเนาะก็ตัวใหญ่นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าใช้อะไรก็ยากนิดนึงนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่อง damage นะครับเนาะก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเรื่อง damage นะครับเนาะก็คือแรงจะจัดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะ test คนนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าแค่ด่านนะครับเนาะก็คือ 2,000 หา 3,000 เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือโหดจริงนะครับเนาะสำหรับผลช้างนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโหดจริงๆนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าต้องมีติดตัวไว้บ้างนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นผลอีกหนึ่งผลนะครับที่แบบว่าโหดจะจัดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดละกันนะครับสำหรับผลช้างนะครับเนาะทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโหดจริงเลยนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโหดจะจัดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าแต่ละท่าทางแต่ละ skill นะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่ skill effect เยอะๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรดีเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคนนี้นะครับก็คือเอาพี่ไม่ลงนะครับเนาะเลือดของพี่นะครับก็คือแบบว่าไม่ขยับเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าผลช้างนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรอึดโคตรทนนะครับแล้วก็โคตรดีเลยนะครับและถ้าคนไหนอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะในคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็นรหัสที่พี่เล่นอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะมาแจกให้แบบฟรีนะครับทุกคนดู damage ได้เลยนะครับแค่สกิดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า damage โคตรเยอะเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับผลช้างก็แพ้ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือผลช้างนะครับเนาะก็คือแบบว่าจะแพ้คนที่แบบว่าวิ่งรอบตัวเราประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันก็มีผลเสียนะครับเนาะสำหรับผลช้างนะครับก็คือแบบว่าผลเสียของมันก็คือจะช้านะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะเมื่อเราตัวใหญ่นะครับเนาะเราก็ต้องช้าเป็นพิเศษนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของรหัสที่พี่แจกวันนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่า1แล้วมีผลช้างนะครับเนาะ2แล้วมีหมัดครบนะครับที่แบบว่าพี่จะแจกนะครับเนาะแต่คนนี้ก็คือยังหาเรื่องพี่ตลอดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพอแล้วนะครับเนาะไม่เอาดีกว่านะครับทุกคนก็ จะประมาณนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับคนนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะเราไปรีวิวรหัสกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับรหัสตัวนี้นะครับทุกคนหลายคนถามมานะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับที่จะแจกนะครับพี่เขาบอกเลยครับว่ารหัสตัวนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นรหัสไก่ตันละกันนะครับเนาะรหัสตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าที่แน่นะครับก็เป็นไก่ตันผลช้างละกันนะครับเนาะเรียกแบบนี้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลช้างตัวนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะหรือว่ารหัสตัวนี้นะครับก็จะได้แน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะว่ามันโหดแค่ไหนอะไรยังไงนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้นะครับเนาะมาทุกคนเรามารีวิวรหัสกันเลยดีกว่านะครับว่ารหัสตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเนาะพี่จะเริ่มนะครับจากเมนูแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเมนู item นะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะเริ่มนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสตัวนี้นะครับก็คือหลายคนคงพูดว่าพี่ลีลานะครับเนาะกว่าจะรีวิวได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสตัวนี้นะครับเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเนาะก็คือสำหรับรหัสตัวนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของเคียวนะครับที่แบบว่าสามารถรับได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีดาบเยอะแยะมากมายมีสมอเรือนะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกให้ไปกับตัวนะครับเนาะแล้วก็มีกีตาร์นะครับที่แบบว่าสามารถไปทำเองได้ผ้าพันคอนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านผลปีศาจเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีผลปีศาจประมาณนี้นะครับที่แบบว่าพี่จะมาแจกแบบฟรีๆนะครับเนาะก็รับไปทั้งหมดนี้เลยนะครับเนาะกติกาก็มีอยู่ว่านะครับทุกคนก็คือกติกานะครับก็โคตรจะง่ายเลยนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าพี่จะแจกเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเนาะยังไงก็แจกแน่นอน 100% นะครับคลิปนี้นะครับเนาะเป็นว่าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับเนาะแจกให้เลยละกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับพี่เลือกเองแล้วก็จะแจกให้เลยนะครับใครที่แบบว่ายังไม่มีนะครับเนาะรหัสเท่ๆรหัสดีๆประมาณนี้นะครับก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ายังไม่มีเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะในส่วนของผลช้างนะครับเนาะก็เป็นรหัสผลช้างนะครับแล้วก็มีผลไม้นะครับเนาะติดตัวเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นผลอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของดาบเยอะแยะมากมายเคียวเยอะแยะมากมายสมอเรือก็มีนะครับเนาะผ้าพันคอก็มีของแต่งกายเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับถ้าอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับเอาเป็นว่าคอมเมนต์ไหนโดนใจแจกให้แบบฟรีๆเลยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะหยุดไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับส่วนวันประกาศผลนะครับเนาะก็คือพี่จะประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับเนาะว่าคนไหนเป็นคนโชคดีนะครับและจะทักหาส่วนตัวแล้วก็จะแจกให้เลยนะครับตอนที่พี่ประกาศผลก็น่าจะได้แจกให้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะครับถ้าไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ก็คือจะไม่มีโอกาสได้รหัสด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มาแจกให้ละกันนะครับสำหรับรหัสตัวนี้ก็คือมาเฉลยผู้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบา ย